สวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube Channel ช่องวิเคราะห์บอลวันนี้ by บอลเด่นนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ 17 มีนาคมมีทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลมาแนะนำเพื่อนๆ 7 คู่นะครับเป็นบอลลีกใหญ่หมดเลยเริ่มต้นที่คู่แรกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันนี้ฟอเรสต์เปิดซิตี้กาวพบกับนิวคาสเซิลด้วยเรทรองครึ่งครบลูก over under 2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับฟอเรสต์เอง 6 เกมหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่าชนะครั้งเดียวแล้วก็มีสถิติ ในบ้านที่ถือว่าโดดเด่นเลยนะครับในขณะเดียวกันทีมเยือนนิวคาสเซิลคล้ายๆกันนะครับเล่นเกมเยือนไม่ดีแล้ว 6 เกมหลังสุดชนะเกมเดียวเหมือนกัน ล่าสุดเจอกันที่บ้านนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลชนะฟอเรสต์ 2-0 นะครับ แล้วเจอกันครั้งก่อนนี้ย้อนไปปี 2018 ที่บ้านฟอเรสต์ฟอเรสต์ชนะ 3-1 ฟอเรสต์เองเกมล่าสุดพ่ายสเปอร์มา 3-1 เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นการพ่ายนอกบ้าน วิเคราะห์ไปดูสถิติในบ้านฟอเรสต์อย่างเดียวถือว่าเหนียวสุดๆเกมแพ้ล่าสุดคือแพ้แมนยู 3-0 ตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมาแล้ว 3 นัดหลังเนี่ยชนะทั้งลีดยูไนเต็ดเสมอแมนซิตี้แล้วก็เสมอเอเวอร์ตันได้ทำเงินได้อย่างต่อเนื่องนะครับส่วนนิวคาสเซิลเองเกมล่าสุดเพิ่งเฉือนบูฟมา 2-1 ถึงแม้ว่าเกมออกนอกบ้านเจอทั้งแมนยูแล้วก็เจอทั้งซิตี้จะแพ้ทั้งคู่แต่ว่าเกมในบ้านนะถือว่าเหนียวแน่นซึ่งวันนี้เป็นเกมเยือนนะครับเกมเยือนนิวคาสเซิลไม่ดีนะทำไปได้แค่เสมอบอลหมัดเกมเดียวแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะเซา1ครั้งเสมอนิวคริสตัลพาเลซ1ครั้ง นะครับมีแพ้ทั้งแมนยูแมนซิตี้แต่ว่าวันนี้ดูแล้วเนื้อตัวของ ทีมเยือนดูดีกว่านะ5เกมหลังสุดผลต่างประตูได้เสีย ผมว่าสูสีเลยนะครับยิงประตูเฉลี่ยกันได้น้อยนะคู่นี้แต่ว่า3นัดหลังสุดเป็นฟอเรสที่ยิงประตูเฉลี่ยได้ดีกว่าครับ1ลูกส่วนนิวคาสเซิลยิงไม่ถึงนะครับ ผลต่างประตูได้เสียวันนี้นิวคาสเซิลดูดีกว่าแหมบอลสูสีแล้วเลทเปิดมาต่อครึ่งครบลูกเนี่ยต้องบอกว่าถ้าจะเชียร์จริงๆก็อาจจะต้องเชียร์ทีมเยือนเพราะว่าฟอเรสเองสถิติเลทรองครึ่งครบลูก ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าจะมีสถิติในบ้านที่สวยหรูก็ตามนะครับวันนี้ขออนุญาตเช็ค line up เจ้าบ้าน 4-2-3-1 ลงกันครบเหมือนกันนะแต่ว่าตัวเจ็บก็ถือว่าเยอะ ยังไม่มีทั้งวิลลี่โบลี่นะครับรวมไปถึงเวเฮเนซี่ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือดีเฮนเดอร์สันส่วนที่เหลือกิฟไว้ พวกแมงการาฟิลิเป้แนวรับ นาบาสเนี่ยก็ลงกันครบออริเยอร์นะครับ ส่วนทีมเยือนวันนี้ 4-3-3 ชุดใหญ่เลยแหละมีทั้งไอซัก ลังแซงแม็กซิแมงนะครับวิลล็อก อิมไร อเมรอนนะครับแล้วเรตติ้งวันนี้นิวคาสเซิลเหนือกว่าด้วยนะครับเรทเปิดมาแค่ประมาณสักครึ่งครบลูกขออนุญาตเชียร์นิวคาสเซิลเชียร์ได้ครับคู่ถัดมาบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับที่โบรุเซียปาร์ควันนี้โบรุเซียมึนเช่นกัดบาดเปิดบ้านพบกับแวร์เดอร์เบรเมนเลทเปิดมาต่อ เบรเมนครึ่งลูกนะครับ over under 3ลูกสถิติในบ้านนี่ถือว่าแข็งแกร่งสุดๆเลยนะครับสำหรับเจ้าบ้านเนาะ วันนี้ 12 เกมหลังสุดชนะ 7 เลยนะแต่ว่า 6 เกมหลังสุดชนะแค่นัดเดียวอันนี้ก็ถือว่าฟอร์มสวนทางกันนะครับ ส่วนเบรเมนอยู่อันดับ 11 มี 30 แต้มเท่ากันเลยนะครับแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียน้อยกว่า 11 เกมเยือนก็มีสถิติที่สูสีกับการเล่นในบ้านเหมือนกันแล้ว 6 เกมหลังสุดชนะ 2 แพ้ 4 นะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มใกล้เคียงกันไม่ได้หนีกันมาก เกมล่าสุดเจอกันที่บ้านเบรเมนนะครับเบรเมนถล่มกลัดบักมาเลย 5-1 แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เล่นที่บ้านกลัดบักนะต้องบอกว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมัน นะครับแล้วเกมล่าสุดกลัดบักเนี่ยเพิ่งบุกไปพ่ายให้กับไลป์ซิกด้วย ก่อนหน้านี้ยันเสมอไฟบวกมานะครับช่วงหลังๆฟอร์มไม่ดีแต่ว่าสถิติในบ้านเนี่ยต้องถือว่า3เกมหลังสุดยังไม่แพ้นะครับ ส่วนทีมเยือนเบรเมนนี่ไม่ว่าจะในบ้านหรือนอกบ้านก็แพ้ตลอดนะครับแต่ว่าเกมเยือนไปเจอเอาบวกนี่เพิ่ง แพ้มาเหมือนกัน 2-1 นะครับแล้วก็เกมเยือนเนี่ยไม่ชนะมา2นัดติดแล้ว เพิ่งชนะล่าสุดก็คือชนะสตุตการ์ด 2-0 นะครับ วันนี้ต้องบอกว่า3นัดหลังสุดฟอร์มนะ ผู้เชื่อมึนเช่นกันบักทำประตูไม่ได้เลยนะครับแล้วติดลบด้วย7ประตูส่วนแวร์เดอร์เบรเมนเนี่ยทำได้6เสีย5บวก1ยิงประตูเฉลี่ย2ลูก นี่ก็น่าจะทำให้เห็นแล้วว่าฟอร์มวันนี้ของแวร์เดอร์เบรเมนเนี่ยดูดีกว่าแล้วเลทมารอง ครึ่งลูกนะครับส่วน over under 3ลูกนะต้องทดให้ว่าบอลต่ำเนี่ยวันนี้น่าจะได้เห็นนะครับ กันบักเองวันนี้จะอยู่ในแผน 4-5-1 มีนักเตะอย่างตูรามลงล่าตะข่าย ก็อาจจะต้องผลิตสกอร์แล้วแหละ ส่วนตัวเจ็บยังไม่มีเรมี่บาเซนไบนี่นะครับแล้วก็โทนี่ยัสเก้ รวมไปถึงมาคัสตูรามต้องฟิตพร้อมแสดงว่าเพิ่งกลับมานะฮะ ส่วนทีมเยือนยังไม่มีเฟลิกอากูที่เหลือ 3-5-2 ลงครบไม่ว่าจะเป็นฟุกรุกนะครับดุช แล้วก็บิเทนคอร์ดโกรบ จุงสตาร์กอย่างเงี้ยผมยังชอบแวร์เดอร์เบรเมนมากกว่านะแล้วก็ฮูสกอร์ให้เสมอ 1-1 ด้วยบอลลองน่าจะอยู่ได้นะครับวันนี้ขออนุญาตเชียร์บอลลองอย่างแวร์เดอร์เบรเมนเลดลองครึ่งลูกเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาลีกเอิงฝรั่งเศสวันนี้โอลิมปิกลียงเปิดป้าโอลิมปิกลียงนะครับเจอกับน้องเลดเปิดมาวันนี้เจ้าบ้านมาต่อครึ่งครบลูกแล้วก็1ลูกนะครับ over under 2ลูกครึ่งครบ3ลียงเองอยู่ที่16เกมหลังสุดชนะ3เสมอ2แพ้1มีสถิติเกมเย่าดิวดี ส่วนน้องอยู่อันดับ14ตามหลังอยู่เยอะเลย29แต้มต่อ40แต้มนะครับ6เกมหลังสุดน้องชนะ2แพ้3สถิติเกมเยือนเลทชนะ 14% เล่นเกมเยือน14ครั้งแพ้7เลยนะครับแล้วช่วง6นัดหลังสุดเนี่ยฟอร์มสู้เจ้าบ้านลียงไม่ได้ ลียงเองนี่10นัดหลังสุดแพ้เกมเดียวนะครับแล้วเอเชียนี่ครับทำเงินได้ตลอดล่าสุด แบ่งแต้มกับริวมานะครับเลทไปรองครึ่งลูกทำเงินด้วยเนาะ แล้วก็ทีมน็องต์เองล่าสุดเพิ่งยันเสมอนี้มา 2-2 แล้วก็พ่ายปารีสแซงต์แชร์กแมง 4-2 สถิตินอกบ้านนี่ต้องบอกว่าไม่ดีสำหรับน็องต์นะครับ 3 เกมหลังสุดผลต่างประตูได้เสียฟอร์มการเล่นวันนี้ลียงเหนือกว่านะ แล้วดูภาพรวมเฉลี่ย 5 นัดลียงยังเหนือกว่า แล้วเลทเปิดมา 1 ลูก เลยนะราคากลางวันนี้น็องต์รอง 1 ลูกทำเงินไม่ได้ ส่วนลียงยังทำเงินได้ตั้ง 2 ครั้งนะครับ บอลส่วนใหญ่ over under ไม่นับแล้วกันเนาะส่วนทางกันวันนี้ขออนุญาตเชียร์ลียงนะครับ เลทครึ่งลูก ละกันเชียร์โอลิมปิกลียงเชียร์ได้ครับคู่ถัดมาอีกคู่หนึ่งลาลิกาสเปนตี 3นะครับวันนี้เลอันบายาโดลิดพบกับแอตแลนติกบินเบาเลทเปิดมาบินเบามาต่อครึ่งลูกนะครับ over under 2ลูกควบ เรอัลบายาโดลิดอยู่อันดับ14 6นัดหลังสุดฟอร์มชนะ2เสมอ2แพ้2สถิติในบ้านถือว่ายอดเยี่ยมเลยส่วนแอตแลนติกบินเบาวันนี้อยู่ที่9นะครับ ฟอร์ม6นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้3แล้วก็12เกมเยือนหลังสุดเนี่ย เลทชนะอยู่แค่ 25% ถือว่าน้อย แต่ว่าคู่นี้เนี่ยเจอที่บ้านบินเบามา3นัดติดแล้วตั้งแต่ปี 2021 ทุกรายการ บายาโดลิด ยังไม่ชนะบินเบาเลยนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เล่นที่บ้านบายาโดลิด ยังพอยันเสมอกับชนะได้บ้างซึ่งวันนี้มาเจอบ้านบายาโดลิดแล้วบายาโดลิดเองเนี่ย2นัดหลังสุดชนะ1เสมอ1ล่าสุดไปเยือนเอลเช่เสมอ 1-1 นะครับ คือเกมในบ้านบายาโดลิดผมมองว่า สู้ได้นะส่วนทีมเยือนเองบินเบาไม่ชนะใครมา5นัดติดแล้วเอเชียนะครับหลุดมาโดยตลอดแล้ววันนี้ผลต่างประตูได้เสียเนี่ยดูฟอร์มปัจจุบันเลย3นัดผมว่าบินเบาทำประตูไม่ได้เลยแล้วเสียประตูด้วยติดลบ2ยิงประตูเฉลี่ยไม่ได้เลยนะครับเป็น0ส่วนเรอัลบายาโดลิดเองเนี่ยยังยิงประตูเฉลี่ยได้ตั้ง1ลูก ภาพ5เกมหลังมาเจ้าบ้านยังเหนือกว่าแล้วเลทเปิดมา รองครึ่งลูกเนี่ยถึงแม้ว่าจะ ทำเงินไม่ได้มา5นัดติดแล้วนะครับ วันนี้ฟอร์มการเล่นของบินเบาก็ไม่ได้ดีทำเงินก็ไม่ได้เยอะเหมือนก่อนแล้วนะครับเลทเปิดมาวันนี้ก็ประมาณสักครึ่งลูก line up เจ้าบ้าน 4-3-3 ตัวเจ็บเยอะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าน่าเชียร์นะเจ้าบ้านแต่ว่าตัวเจ็บเยอะ ก็ยังไม่มีทั้งทูฮามี่เรตติ้งดีจอร์ดี้มาซิป นะครับรวมถึงดาวินมาชิตนะครับ ที่เหลือตัวจริงเนี่ยดูแล้ว 4-3-3 เนี่ยตัวสำรองซะเยอะส่วนแอตแลนติกบินเบา 4-2-3-1 วันนี้มีทั้งวิลเลียนนะครับอาวาเลสนะครับแล้วก็มีเบนเลเกอร์นะครับ ตัวเจ็บมีเหมือนกันนะอังเดเอเรล่ายังเจ็บอยู่อูไนไซมอนก็เจ็บนะครับก็ฟอร์มไม่ดีทั้งคู่วันนี้มีโอกาสออกบอลต่ำนะผมว่าเลท2ลูกควบ2ลูกครึ่งอ่ะก็ขออนุญาตอยู่บอลต่ำแล้วกันนะครับคู่นี้ ดูยากนะครับเพราะว่า line up ให้บินเบาชนะ 2-0 แต่ผมยังมองว่าฟอร์มบินเบายังไม่ดีนะขออนุญาตอยู่บอลต่ำ2ลูกควบ2ลูกครึ่งเชียร์บอลต่ำได้ครับคู่ถัดมาอีกคู่หนึ่งนะครับ <coughs> อยู่ในเกมเซเรบีนะวันนี้ก็เป็นปาเรโมพบกับโมเดนานะครับ เลทเปิดมาวันนี้เจ้าบ้านปาเรโมมาต่อโมเดนาราคาปอ over under 2ลูกควบนะครับ ดูแล้วอันดับ 9 กับอันดับที่ 10 มาเจอกันนะครับแล้วเจ้าบ้าน6เกมหลังสุดยังไม่ชนะเลยส่วนใหญ่เสมอ ส่วนทีมเยือนโมเดนา6เกมหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้3นะครับ สถิติเกมเยือนของทีมเยือนโมเดนาเนี่ยชนะ5เสมอ1แพ้9ส่วนสถิติเจ้าบ้านปาเรโม14เกมในบ้านนะชนะ6เสมอ5แพ้3แล้วเกมล่าสุดเจอกัน โมเดนาพ่ายปาเรโมคาบ้านเลยนะครับ 2-0 วันนี้โมเมนตัมน่าจะอยู่ที่ปาเรโมแล้วแหละเพราะว่าถือว่า5เกมหลังสุดเสมอรวดเลยไม่ชนะแต่ว่าเอเชียนครับยังพอทำเงินได้อยู่ส่วนทีมเยือนโมเดนาเกมในบ้านยังพอได้แต่ว่าออกนอกบ้านแพ้ตลอด นะครับแล้ววันนี้เนี่ยผลต่างประตูได้เสียถ้าเราดู3นัดหลังสุดนะ เจ้าบ้านปาเรโมดูดีกว่านะครับไม่ติดลบและยิงประตูเฉลี่ยได้เยอะกว่าโมเดนาด้วย ส่วน5เกมหลังสุดแน่นอนนะครับปาเลโมขาดมาเลยแล้วบอลเลทราคาปอเนี่ยทำเงินไม่ได้ทั้งคู่แล้วมีโอกาสออกหน้าต่ำด้วยนะครับวันนี้เช็ค line up ให้แล้วไม่ขึ้น นะครับวันนี้ขออนุญาตเชียร์ปาเลโมเลทต่อปอน่าเชียร์ครับถัดมาอีกคู่หนึ่งเซกุนด้าของสเปนนะวันนี้ก็เป็นมาราก้าพบกับเลบันเต้นะครับชื่อทีมคุ้นเคย แล้วก็คู่นี้ขออนุญาตให้เป็นทีเด็ด VIP กันเลยนะครับก็อย่าลืมกดแอดดีๆ6789ตามมาขอคู่มาราก้ากับเลบันเต้กันได้นะครับ over under อยู่ประมาณสัก2ลูกควบนะคู่นี้แล้วก็เป็นทีมเยือนเลบันเต้มาต่อเอเชียนลีกอยู่ราคาปอมาราก้าอยู่อันดับ20นะครับรังท้ายเลย15เกมหลังสุดในบ้านนี่ก็ต้องบอกว่า ฟอร์มดูดีกว่าทีมเยือนอะแต่ว่าฟอร์ม6นัดหลังสุดชนะแค่เกมเดียวแพ้4แล้วเลบันเต้อยู่อันดับที่4นะครับเกมเยือน15นัดเลทชนะอยู่ 33% คือชนะ5เสมอ8แพ้2 6นัดหลังสุดชนะ3เสมอ2แพ้1แล้วเกมเจอกันที่บ้านเลบันเต้2นัดหลังสุดเลบันเต้ชนะ 1-0 เลยนะครับแต่ว่าเจอเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอกันที่บ้านมาราก้าเนี่ย มาราก้าก็ยังพอทำเงินได้บ้างนะครับก็ตั้งแต่ปี 2004 ถึง 2017 คือคู่นี้ไม่ค่อยได้เจอกันนะเป็นมาราก้าชนะเลบันเต้มาโดยตลอดนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมาราก้าไม่เหมือนเดิมแล้ว10นัดหลังสุดชนะนัดเดียวเอเชียนนี่ครับ10นัดทำเงินได้แค่3ครั้งถือว่าน้อยมากๆนะครับเกมเล่นในบ้านล่าสุดเพิ่งพ่ายราซิ่งมา 1-0 แล้วก็ สลับกันแพ้สลับกันชนะนะครับ ส่วนทีมเยือนเลบันเต้เนี่ยเกมล่าสุดเสมอ อันบาเซเต้มา 0-0 แล้วเกมเยือนไปพ่ายกับฮูเอสกามา 3-0 นะครับ วันนี้เนี่ยถ้าเราดูสถิติอย่างเดียวนะ10 เกมหลังสุดเลบันเต้เหมือนจะดูดีนะแต่ว่าออกนอกบ้านมาเพิ่งมาแพ้ฮูเอสกานี่แหละ 3-0 เกมเดียว แล้ววันนี้ผลต่างประตูได้เสียถ้าเราดูฟอร์มสดเลย3นัดหลังสุดเลบันเต้เหนือกว่านะครับ5นัดหลังสุดเป็นมาลาก้าย้อนตีขึ้นมาดูดีกว่าคู่นี้ดูยาก แล้วเลทเปิดมาเป็นทีมเยือนมาต่อราคาปอเนี่ยวันนี้ต้องบอกว่าหนีไปอยู่บอล under ดีกว่าเนาะเพราะว่าเอเชียนแคปเนี่ย ทำเงินได้ไม่ค่อยเยอะกันทั้งคู่เลยนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตให้เป็นทีเด็ด VIP นะครับวันนี้อย่าลืมกด @dd6789 มาขอทีเด็ด VIP คู่มาลาก้ากับเลบันเต้ได้ครับคู่ถัดมาคู่สุดท้ายซูเปอร์ลีกปรีไมลาลิก้าวันนี้ซานตาคาร่า เปิดบ้านมาพบกับริโออาฟนะครับเลทเสมอแล้วก็เวนเดอร์2ลูก ซานตาคาร่าใน6เกมหลังสุดไม่ชนะเลยนะครับเสมอ1แพ้5สถิติในบ้านเนี่ยเลทชนะอยู่ 16% ส่วนทีมเยือนริโออาฟอยู่อันดับ8 6เกมหลังสุดชนะ3แพ้3แต่ว่า12เกมเยือนชนะเกมเดียวนะครับแล้วคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าเจอกันล่าสุดที่บ้านริโออาฟเฉือนมา 1-0 นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วสถิติจะเป็นเจ้าบ้านซานตาคาร่าที่ทำเงินได้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เล่นในบ้านทั้งเหย้าทั้งเยือน เก็บชัยชนะเมื่อไหร่ทำเงินได้เมื่อนั้นนะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยซานตาคาร่า10เกมหลังสุดแล้วที่ยังเก็บชัยชนะไม่ได้เอเชียนคัพ10นัดทำเงินได้แค่ครั้งเดียวเอง ส่วนทีมเยลลี่โออาร์ล่าสุดเพิ่งเฉือนกิวิเซนเต้มา 2-1 ออกนอกบ้านไม่ดีแต่ว่าฟอร์มยังดีกว่าทีมเจ้าบ้านเยอะนะครับวันนี้ต้องเรียนอย่างนี้เนาะแล้วฟอร์ม3เกมหลังสุดเนี่ยซานตาคาร่าเนี่ยยิงประตูได้ไม่ถึงลูก แล้วติดลบอยู่5ประตูส่วนลิโออาร์เนี่ยทำได้3เสมอเสีย3บวก0ยิงประตูเฉลี่ย1ลูกนะครับเอเชียนนี่ครับ วันนี้เสมอเนี่ยขออนุญาตเชียร์ทีมเยลิโออาร์ดีกว่าดูดีกว่าเยอะแล้วอยู่ทดบอลต่ำไว้ด้วยแหมคู่นี้เนี่ยมีโอกาสออกหน้าต่ำเยอะแล้วขออนุญาตเชียร์ทีมเยือนลิโออาร์เรทเสมอเชียร์ได้ครับ เดี๋ยวเราไปทวนดูบ้างนะครับว่าคืนนี้เนี่ยหลายคู่แต่ว่าเป็นลีกรองนะผมให้ทีเด็ดคู่ไหนกันไปบ้างแล้วมี VIP เป็นคู่ไหนครับ เอาละครับวันนี้ทีเด็ดประจำวันศุกร์ที่17มีนาคมมีทีเด็ดคัดมา7คู่นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นคู่บอลรองกันหมดเลยเนาะก็อย่าลืมกดแอดดีเดียว6789นะครับมีทีเด็ดให้กันทุกวันช่วงนี้ VIP แตกซูเปอร์ VIP แตกทุกวันเลยนะครับ คู่วันนี้จะเป็นคู่ระหว่าง มาลาก้ากับเลบันเต้นะครับที่เป็น VIP นะครับก็อย่าลืมกดแอดดีดี6789ตามมาขอทีเด็ดคู่มาลาก้ากับเลบันเต้กันได้นะครับ คู่แรกนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านซิตี้กราวพบกับนิวคาสเซิลคู่นี้ผมชอบทีมเยือนนะขออนุญาตเชียร์นิวคาสเซิลนะครับเลทต่อครึ่งครบลูกคิดว่าเฉือน 1-0 เป็นอย่างน้อยครับ คู่ที่2กัดบัก พบกับเบรเมนเลทเปิดมาเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกวันนี้ขอเชียร์เบรเมนนะครับเลทลองครึ่งลูกเชียร์เบรเมนทีมเยือนครับ คู่ที่3ลียงกับน้องคู่นี้ต้องบอกว่าชอบลียงมากกว่า นะครับดูแล้วสู้ได้ดีขออนุญาตเชียร์ลียงเลทต่อประมาณครึ่งคุบลูก คู่ที่4บายาโดริดพบกับ แอตแลนติกบินเบาคู่นี้ถือว่าดูยากมากๆแต่ว่าออกบอลต่ำนะครับดูแล้วเนี่ยวันนี้ยิงกันไม่เยอะหรอกขออนุญาตเชียร์บอลต่ำนะครับคู่นี้ก็ เรียโดริดพบกับแอตแลนติกบินเบาหน้าต่ำได้ครับ คู่ที่5ปาเรโมพบกับโมเดนา คู่นี้ดูแล้วน่าจะออกปาเรโมเล่นดีกว่านะเลทเปิดมาต่อทีมเย่าราคาปอเชียร์ปาเรโม คู่ที่6เป็น VIP มาราก้ากับเรมันเต้ @dd6789 มาขอกันได้นะครับและคู่ที่7ซันตาคาร่าพบกับริโออัพ คู่นี้ขออนุญาตต่อทีมเยือนราคาเสมอริโออาฟนะครับแล้วอยู่บอลต่ำ2ลูกเนาะก็เชียร์ริโออาฟเชียร์ได้ครับทั้งหมดทั้งมวลเป็นทีเด็ดประจำวันศุกร์ที่17มีนาคมนะครับก็ให้ทีเด็ดกันทุกวันช่วงนี้ VIP เข้าตลอดเลยนะครับอย่าลืมกด @dd6789 ตามไปให้กำลังใจกันได้ในรายแอดหลังบ้านนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเราอยู่กันมาจะครบปีแล้วมั้งครับเนี่ยข่าวเข้าสู่ 4,300 ซับกันแล้ว ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กันมาตลอดนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ